เกิดมาพับเหลือทน ครอบครัวน้องก็แสนยากจน สำพ่อเป็นคนนะพิกุลพิการ ตาน้องบอดไม่เห็น หนูจึงเป็นเหมือนเด็กขอทาน เช้าคืนผสมสาร ออกจากบ้านน้องขอทานเรื่อยไป แสนเจ็บใจชาวบ้านล้านถิ่น เรียกแม่ผู้หญิงหากิน เขาหมิ่นชินดี หรือเวรหรือไร อำนาจเหลือล้น หนูต้องทนข่มขืนดวงใจ ถามแม่ทีไร แม่ร้องไห้ทุกที พี่น้องหนูมีมากมาย บางครั้งก็แทบอดตาย สิ้นอายเพราะหิวเต็มที่ ขอทานเขามา ในฐานะหนูเป็นพี่ กล้วยอ้อยติดมือพอมี ฝากน้องหนูนี่ 12 คน เขาได้ทานโดยใจเมตตา บางครั้งแม่ก็ตีแสงด่า นึกว่ายังไงพี่น้ำใจเหลือทน จบแล้วนะ
ฮะ จบมีปี่มีขลุ่ยอะนะ
อิดจะตายจ้ะ
โอ้โด กำลังหาแมวมองนะครับ จะส่งไปไมค์ปลดหนี้นะ คุณแม่ฮอม ทองประไพ ส่งเข้าประกวด
มาร้องโรงเรียนนี่เขาก็ไห้ลูก
นั่น ไผไห้
เปิ้นเลิกยัง
แล้วเพลงมันจื้อแต๊ จื้อเพลง จื้อเพลงอย่างนี้
เพลงหนูเกิดมา หนูคนจน
แล้วใผเป็นคนแต่ง
ก็แต่งเอาคนเดียวกะ
ว้าว เก่งแจ๋
ได้ว่า ได้ยินเขาว่าก็เอามาร้องกะ
เออ ครูสลาก็ตกงาน ก็แต่งเพลงคนเดียวจ้างนี่
ปุ้น ไปร้องใต้พวกเขาหื้อไป 400-500
โอ้โห อันนี้หื้อสาวอัน
เขาไห้จน
ได้หื้อสาว
ไอ้หนานว่า อย่าไปร้องนี่ อัน อีแม่ เขาไห้ไหน ไอ้พันธุ์ว่าแม่ยั้งเถอะนะ ไปร้องให้เขา
<laughs>